บันเทิงกันดีกว่า
ครับ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เราไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือวันพี่กระเทยผ่านศึกนะคะ
มา สี่ มีนาคม
ถูกต้อง
แล้วก็เป็นวันที่หลาย ๆ คนบอก โอ้โห เรื่องราวนี้จะต้องจารึกลงในพงศาวดารหอแต๋วแตก แหกสับประโยชน์
ใช่
ล่าสุดนี่พี่พชร์นี่คือจัดการถ่ายทำเสร็จสิ้นที่สำคัญตัดต่อเสร็จแล้วอะ
งงมากคือการถ่ายทำอ่ะเมื่อวานนี้ คุณผู้ชมที่เขาว่าเปิดรับอาสาสมัครเนาะ
ครับ
ห้าสิบชีวิต กระเทยห้าสิบคน อันนี้คือนัดหมายละ เพราะว่าวันเกิดเหตุอ่ะไม่ได้นัดหมาย
อ่านี่นัดมา นัดผ่านอะไรไลน์ไหม
เขานัดผ่าน Facebook อันนั้นอ่ะ แต่อันนี้คือหาแบบจริงจังเลย
โอ้
ต้องการนักแสดงมาร่วมเล่นค่ะ
ครับผมก็เป็นเหตุการณ์ใหญ่นะฮะที่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์แล้วก็หลายคนพูดถึงนะฮะยังคงแบบมีประเด็นอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าอย่างรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มเองมี
อืม
อี พี สองอะ
สองวันติดอ่ะ
ใช่มันต้องเป็นเรื่องราวที่แบบว่าเออสำคัญจริงๆอะนะฮะแล้วก็ล่าสุดนี้อย่างที่บอกมีคิวถ่ายเพิ่มนะฮะเป็นซีนพิเศษนะเขาบอกว่ามีหนึ่งเอ่อมีหลายคนเลยที่อยู่ในเหตุการณ์จริงๆพี่สไปเดอร์แมนคนนั้นไปไหม
<laughs> มีเยอะ พี่พีมที่ช่างแต่งหน้าเสื้อชมพู แล้วก็สไปเดอร์วูแมน
สไปเดอร์วูแมนนะโอเคแล้วคุณคุณคุณแชมป์ใช่ไหม
ก็มา ใช่ค่ะ เนี่ย
คุณแชมป์สายบวกตัวเปิดใช่ไหม
อืม
ที่แบบโอ้โหกล้ามเขาแน่นจริงๆนะ
เขาสวยเนาะดูดิ
ก็ อืมก็คือถือว่าเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริงๆมาเข้าซีนนี้ด้วยนะครับแล้วก็งานนี้พี่พชร์ยืนยันคำเดิมว่าไม่สนับสนุนความรุนแรงในทุกรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นซีนนี้จะให้ลุงรงหรือว่าคุณอาจตุรงค์เนี่ยที่รับบทเป็นเจ๊แต๋วอาโคยอะอาโคยไปไหน
ค่ะ พูดดีๆนะ ขอร้องเลย
ระวังวรรณยุกต์ผิดแล้วความหมายจะเปลี่ยนนะฮะ
ค่ะ
คือเขาบอกว่าจะให้เจ๊แต๋วเนี่ยเป็นคนเข้ามาห้ามศึกส่วนพี่โกตีเนี่ยก็คือจะรับบทเป็นสาวที่ถูกลูกหลง
ใช
ส่วนค่วามสนุกที่เหลือเนี่ยไม่อยากสปอยแล้วอยากจะให้พิสูจน์กันในโรงภาพยนตร์เองแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือกองเซ็นเซอร์เนี่ยพี่พชร์บอกว่าตอนนี้ติดต่อเรียบร้อยแล้วนะ
อืม
อ่าเพราะว่าหนังที่มันแบบ final แล้วเนี่ยจะต้องส่งให้กองเซ็นเซอร์เขาดูก่อน
ต้องตรวจก่อนแล้วก็ approve ทีเนี้ยหนังจะเข้าวันที่ สิบสี่ แล้วตอนแรกเราก็กังวลเนาะทันไหม
ครับ
แต่เชื่อว่าพี่พชร์ต้อง make it happen
คืนเดียวจบมันเป็นไปได้ยังไงผมไม่อยากจะเชื่อจริงๆนะฮะไม่รู้ว่าทีมตัดต่อของมาเวลจะทำได้ขนาดนี้หรือเปล่าอ่ะ
ค่ะ นี่เขาลงแล้ว แต่นี่ถูกใจพี่เสื้อสีน้ำเงินมากเลยอะที่ขยิบตา
อืม ครับผม <laughs>
<laughs>
มีเสียงพี่พชร์มาฝากใช่ไหมไปฟังกันซะหน่อย
มีค่ะ ไปฟังกันหน่อย
เราไม่ได้สนับสนุนให้กระเทยตีกันนะเราแค่เอ่อให้ให้เห็นความสามัคคีของของคนกลุ่มหนึ่งซึ่งแบบคนไทยถ้าโดนรังแกเนี่ยเเราก็ต้องสู้ยิบตา
แต่เพียงแต่ว่าแค่อยากจะถ่ายทอดตรงนี้ให้คนได้รู้ว่าคนไทยเนี่ยเวลามีอะไรแล้วคนไทยไม่ทิ้งกันโดย
แต่เจ๊ก็ทราบข่าวมานะ ข่าวล่า
เจ๊แต๋ว
ข่าวล่ามาไว
ยังไงเหรอ
กระเทยฟิลิปปินส์พันกว่าคนกำลัง ซื้อวีซ่ามา ที่เมืองไทยจะมาลุยพวกมึงอ่ะดูหอแต๋วแตกในวันที่สิบสี่นี้
อ่า
อันนี้เหรอครับ
ซีนที่เพิ่มมา
เออในหนังก็จะเห็นว่าความสนุกของหอแต๋วแตกแหกสับประโยชน์แล้วก็ซีนนี้ก็จะเห็นว่า
unseen อันนี้ unseen เลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูต้องไปดูเองเพราะบอกไปเดี๋ยวคนไม่เซอร์ไพรส์
อ่าใช่ใช่
ก็ถ่ายวันนี้พรุ่งนี้ก็ไปตัดใส่
ไม่เสมอตัดวันนี้เลยนะ
ตัดซีนนี้
ถ่ายปุ๊บตัดวันนี้เลย
อ๋อกล่องเซ็นเซอร์ก็นัดนัดวันเซ็นเซอร์ไปแล้วจริงๆหนังเรื่องนี้เซ็นเซอร์ไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ผ่านได้สิบห้าบวกแต่ตอนนี้เราจะไปขอเซ็นเซอร์อีกรอบหนึ่งโดยที่จะเอาฉากนี้ใส่เข้าไป เราจะเป็นเป็นเราจะขึ้นด้วยว่ายุติความรุนแรง กระเทยไทยยุติความรุนแรง